Monster Antique Gear ทั้ง 23 ตัวมีตัวอะไรบ้างไปฟังคลิปนี้กันเลยครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่งแฟนตาซีนะครับผมสำหรับจักรวาลการ์ดยูกิโอในคลิปนี้นะครับจะเอามอนสเตอร์ที่เป็น Antique Gear มาคุยให้กับทุกคนฟังนะครับซึ่งผม search ของมอนสเตอร์ Antique Gear นะครับได้มาทั้งหมดเนี่ย23 ตัวครับผมซึ่งก็มอนสเตอร์ที่ขึ้นชื่อด้วย Antique Gear นะครับถ้าเกิดว่ามองไปย้อนถึงภาค GX เลยก็จำได้ว่าอาจารย์โครนอสเป็นคนใช้นะครับแต่ว่าอันนั้นก็คือจะเป็น Antique Gear Golem เลยแล้วก็จะมี Antique ตัวอื่นโผล่มาบ้างแต่ว่าตัวของ Antique Gear ครับต้องบอกเลยว่าเป็นซีรีส์หนึ่งที่น่าสนใจเพราะว่าจำนวนการ์ดที่ผมเจอ 23 ใบอันนี้ก็ต้องบอกว่าตกใจเหมือนกันนะครับแสดงว่ามันก็มีการ์ดที่ต่อ combo นู่นนี่นั่นกับตัวมันเนี่ยได้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับผมวันนี้ก็คุยกันใน part ของพวกมอนสเตอร์ไปก่อนนะครับเดี๋ยวก็มีการ์ดเวทมนต์กับดักที่เฉพาะเจาะจงกับตัวพวก Antique Gear ด้วยเหมือนกันเนาะทีนี้หนึ่งอย่างเลยที่อยากให้เข้าใจตรงกันก่อนเลยก็คือชื่อของพวกมันนะครับ Antique Gear ที่ผมพูดอยู่นี้นะครับเป็นชื่อภาษาญี่ปุ่นครับผม Antique ก็คือเป็นพวกแบบว่าของยุคเก่าอะไรพวกนี้นะส่วนเกียร์ก็คงเป็นอะไรที่มันสื่อเป็นเครื่องจักรมันจะมีชื่อเป็นภาษาอังกฤษด้วยก็คือ Ancient Gear นะครับก็คือเป็นยุคโบราณเหมือนกันนั่นแหละนะแต่ว่าภาษาญี่ปุ่นเขาใช้เป็น Antique เพราะฉะนั้นเนี่ยในคลิปนี้ผมก็จะใช้เป็น Antique ไปเหมือนกันซึ่งผมมา search คำว่า Antique นะครับผมแล้วก็ได้23ตัวนี้มานั่นเองครับเดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาคุยให้ฟังว่ามีตัวอะไรบ้างโดยที่ว่าเดี๋ยวจะไล่เลเวลไปนะครับผมตั้งแต่เลเวลน้อยไปจนเลเวลเยอะเลยซึ่งต้องบอกเลยว่าความกว้างของเลเวลก็ค่อนข้างเยอะนะครับมีแบบเกือบทุกเลเวลเลยอะไรเงี้ยแล้วเวลาเราเล่นเนี่ยเขาจะให้จัด deck ขั้นต่ำ40 ใบใช่ไหมครับไอ้พวกนี้ก็ไปเกือบครึ่ง deck แล้วนะแบบ23 ใบครับอาจจะมีแบบ extra deck บ้างอะไรอย่างงี้นะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าจะมีตัวอะไรบ้างนะครับผมสำหรับพวก Antique Gear เริ่มจากตัวแรกเลยนะครับผมขอเริ่มด้วย Monster Link นะครับผมก็คือ Antique Gear Ballistic Shooter ครับ Antique Gear Ballistic Shooter เป็น Monster Link ธาตุดินเผ่าเครื่องจักร Link 2 พลังโจมตี 1,500 ครับผมการ์ดใบนี้นะครับเกิดจากการอัญเชิญลิงก์ด้วยการใช้มอนสเตอร์ธาตุดินเผ่าเครื่องจักร 2 ตัวครับซึ่งธาตุดินเผ่าเครื่องจักรก็เป็นไอ้พวก Antique Gear นี่แหละนะครับผมเป็นธาตุนี้กันหมดเลยนะซึ่งเอฟเฟกของตัว Ballistic Shooter นะครับผมก็คือจะมี 2 อย่างครับโดยแต่ละเอฟเฟกเราสามารถใช้งานได้เพียง turn ละครั้งเท่านั้นด้วยเอฟเฟกที่ 1 ก่อนเลยนะครับผมเมื่อการ์ดใบนี้ถูกอัญเชิญลิงก์ลงมาได้สำเร็จปุ๊บให้เราเลือกมอนสเตอร์ Antique Gear จากใน deck นะครับหรือจะเป็นการ์ดเวทมนต์ Gear Town นะครับ1ใบจาก deck เพิ่มขึ้นมาบนมือได้ส่วนเอฟเฟกที่2นะครับก็คือให้เราเลือกการ์ดเวทมนต์กับดักที่อยู่บน field ของเรา1ใบแล้วก็เลือกมอนสเตอร์ที่หงายหน้าอยู่บน field ของอีกฝ่ายหนึ่ง1ตัวจากนั้นนะครับให้เราทำลายการ์ดเวทมนต์กับดักที่เราเลือกส่วนมอนสเตอร์ของอีกฝ่ายหนึ่งที่เราเลือกนั้นน่ะพลังโจมตีและพลังป้องกันจะเป็นศูนย์ไปจนกว่าจะจบ turn ครับตัวต่อไปนะครับผม Antique Gear ครับ Antique Gear เป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุดินเผ่าเครื่องจักรเลเวล 2 พลังโจมตี 100 ป้องกัน 800 ครับ การ์ดใบนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเรามีตัว Antique Gear เนี่ยอยู่บน field แล้ว 1 ตัวใช่ไหมครับ เราจะสามารถอัญเชิญมอนสเตอร์ตัวนี้จากบนมือลงมาได้เป็นกรณีพิเศษครับ อันนี้เข้าใจว่าถ้าเกิดว่าบนมือของเรามีไอตัว Antique Gear 2ใบใช่ไหมเราก็ส่งตัวหนึ่งลงไปก่อน แล้วก็ส่งอีกตัวหนึ่งตามลงไปแบบพิเศษได้นั่นเองครับ ตัวต่อไปนะครับผม Antique Gear Cannon ครับ Antique Gear Cannon เป็น Monster Effect ธาตุดินเผาเครื่องจักรเลเวล 2 พลังโจมตี 500 ป้องกัน 500 ครับผม การ์ดใบนี้นะครับผมเราสามารถ release มันออกไปได้ หลังจากนั้นมอบความเสียหายให้ Life Point อีกฝ่ายหนึ่ง 500 นอกจากนั้นแล้วใน turn นี้นะครับผมต่างฝ่ายต่างจะไม่สามารถใช้การ์ดกับดักใน Battle Phase ได้ครับ การ์ดใบต่อไปนะครับผม Antique Gear Hound Dog ครับ Antique Gear Hound Dog นะครับผมเป็น Monster Effect ธาตุดินเผาเครื่องจักรเลเวล 3 พลังโจมตี 1,000 ป้องกัน 1,000 ครับ การ์ดใบนี้นะครับผมมีอยู่3เอฟเฟกด้วยกันครับเอฟเฟกที่ 1 เลยนะครับผมถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้ถูกอัญเชิญลงมาได้สำเร็จปุ๊บให้เรามอบความเสียหาย 600 point ให้กับอีกฝ่ายหนึ่งครับเอฟเฟกที่2นะครับถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้จะโจมตีนะครับผมการ์ดเวทมนต์และการ์ดกับดักจะไม่สามารถทำงานได้จนกว่าจะจบ damage step ครับผมส่วนอีกเอฟเฟกหนึ่งนะครับผมคือ turn ละครั้งในช่วง main phase ของเรานะครับผมเราจะสามารถใช้เอฟเฟกนี้ได้เอฟเฟกนั้นก็คือเราสามารถอัญเชิญ fusion monster Antique Gear โดยส่งวัตถุดิบจากบนมือหรือจากบน field ลงสุสานไปได้นะครับแล้วก็อัญเชิญมอนสเตอร์รวมร่างตัวนั้นลงมาจาก Extra Deck เป็นกรณีพิเศษครับเรียกง่ายๆนะครับก็คือตัว Antique Gear Hound Dog ตัวนี้มันสามารถที่จะมีคุณสมบัติเป็นเหมือนการ์ดฟิวชั่นได้นั่นเองครับผมการ์ดใบต่อไปนะครับผม Antique Gear Gadget ครับ Antique Gear Gadget นะครับเป็น monster effect ธาตุดินเผาเครื่องจักรเลเวล 4 พลังโจมตี 500 ป้องกัน 2,000 ครับการ์ดใบนี้นะครับผมถ้าเกิดว่าเราสามารถอัญเชิญมันลงมาได้ ให้เราประกาศประเภทของการ์ดนะครับที่มีเป็นมอนสเตอร์เวทมนต์กับดัก แล้วใน turn นั้นนะครับถ้าเกิดว่ามอนสเตอร์ของเราจะโจมตี อีกฝ่ายหนึ่งจะไม่สามารถใช้เอฟเฟกของประเภทการ์ดที่เราประกาศไปได้ครับถ้าเราประกาศประเภทมอนสเตอร์ใช่ไหมเวลาที่เราโจมตีไปมอนสเตอร์อีกฝ่ายหนึ่งก็จะใช้เอฟเฟกไม่ได้จนกว่าจะจบ damage step นั่นเองครับเอฟเฟกต่อมาของมันนะครับก็คือ turn ละครั้งเราสามารถประกาศชื่อมอนสเตอร์ Gadget ได้ 1 ตัว แล้วการ์ดใบนี้นะครับก็จะมีชื่อเป็นชื่อเดียวกับมอนสเตอร์ที่เราประกาศไปจนถึง end phase นั่นเองครับตัวต่อไปนะครับผม Antique Gear Soldier ครับ Antique Gear Soldier เป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกธาตุดินเผาเครื่องจักรเลเวล 4 พลังโจมตี 1,300 ป้องกัน 1,300 ครับ การ์ดใบนี้นะครับผมเวลาที่มันทำการโจมตีนั้น อีกฝ่ายหนึ่งจะไม่สามารถใช้การ์ดเวทมนต์และกับดักได้จนกว่าจะจบ damage step นั่นเองครับ ส่วนใหญ่นะไอ้พวกแบบว่ามอนสเตอร์ที่เป็น Antique Gear ครับมันจะมีเอฟเฟกประมาณนี้หมดเลยครับผมก็คือว่าเอฟเฟกอะไรก็ได้ที่ขอให้กูโจมตีให้เสร็จอ่ะอีกฝ่ายหนึ่งแบบไม่สามารถเปิดใช้การ์ดเวทมนต์กับดักนู่นนี่นั่นได้นะครับผมตัวต่อไปจะเป็น Antique Gear Knight ครับ Antique Gear Knight เป็นมอนสเตอร์เจมินายธาตุดินเผาเครื่องจักรเลเวล 4 พลังโจมตี 1,800 ป้องกัน 500 ครับ การ์ดใบนี้นะครับเนื่องจากว่ามันเป็นมอนสเตอร์เจมินายนะครับผมตอนแรกที่มันถูกอัญเชิญออกมา มันก็จะไม่มีเอฟเฟกต์นั่นเองครับก็คือมันจะกลายเป็นการ์ดเหลืองชั่วคราวนะครับผมในการอัญเชิญครั้งแรก แต่ว่าถ้ามันถูกอัญเชิญลงมาได้อีกครั้งหนึ่งมันก็จะมีเอฟเฟกต์ครับผมเอฟเฟกต์ของตัว Antique Gear Knight นะครับก็คือเวลาที่การ์ดใบนี้จะโจมตีอีกฝ่ายหนึ่งจะไม่สามารถใช้งานการ์ดเวทมนต์และกับดักได้จนกว่าจะจบ damage step นั่นเองครับผมนะก็เหมือนกับตัว Antique Gear Soldier เมื่อกี้แหละนะแค่ไอตัว Antique Gear Knight เนี่ยตอนแรกมันยังทำไม่ได้นะครับต้องรอให้มันถูกอัญเชิญรอบ 2 มาก่อน ตัวต่อไปนะครับผม Antique Gear Flame ครับ Antique Gear Flame เป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุดินเผาเครื่องจักรเลเวล4พลังโจมตี 1,600 ป้องกัน 500 ครับผมการ์ดใบนี้นะครับจะมีเอฟเฟกต์อยู่ 3 อย่างด้วยกันครับเอฟเฟกต์ที่1นะครับผมเราจะสามารถใช้งานได้เพียง turn ละครั้งเท่านั้น นั่นก็คือเราสามารถทิ้งการ์ดจากบนมือ 1 ใบครับผมแล้วก็เอาการ์ด Antique Gear Golem 1ใบจากใน deck หรือจะเป็นการ์ดเวทมนต์กับดักที่มีชื่อ Antique Gear Golem นะครับผมจากใน deck เหมือนกันนะครับผมเลือกเอาว่าจะเอาใบไหนเพิ่มขึ้นมาบนมือได้ 1 ใบครับส่วนเอฟเฟกต์ที่ 2 ของมันนะครับผมเวลาที่การ์ดใบนี้โจมตีอีกฝ่ายหนึ่งจะไม่สามารถใช้การ์ดเวทมนต์กับดักได้จนกว่าจะจบ damage step ครับผมส่วนเอฟเฟกต์ที่ 3 ของมันนะถ้าเกิดว่าตัวของ Antique Gear Flame นะครับผมออกจากสนามไปด้วยเอฟเฟกต์ของการ์ดอีกฝ่ายหนึ่งเราจะสามารถอัญเชิญ Antique Gear Golem หรือจะเป็น Antique Gear Golem Ultimate Power นะครับผมลงมาจากบนมือได้เป็นกรณีพิเศษครับแล้วจำนวนที่เราสามารถอัญเชิญได้นะครับผมสูงสุดถึง 3 ตัวเลยทีเดียวครับซึ่งอันนี้ก็เป็นการอัญเชิญแบบไม่มีเงื่อนไขนะครับผมหมายความว่าถ้าอีกฝ่ายหนึ่งทะลึ่งใช้เอฟเฟกต์มาปุ๊บเนี่ยบน field ของเราจะสามารถเต็มไปด้วยมอนสเตอร์ที่ทรงพลังได้ทันที ถ้าจังหวะนั้นเรามีพวก Antique Gear Golem อยู่บนมือนะครับ การ์ดใบต่อไปนะครับผม Antique Gear Box ครับ Antique Gear Box เป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุดินเผาเครื่องจักรเลเวล4พลังโจมตี 500 ป้องกัน 2,000 ครับ การ์ดที่มีชื่อนี้นะครับ มันจะสามารถใช้เอฟเฟกต์ของตัวมันได้เพียง turn ละครั้งเท่านั้นครับเอฟเฟกต์นั้นก็คือถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้นะครับมันขึ้นมาบนมือของเรา ด้วยวิธีที่ไม่ใช่การ draw แบบปกตินะครับในช่วง draw phase นะขึ้นมาจาก deck ขึ้นมาจากสุสานเนี่ยเมื่อมันถูกเพิ่มขึ้นมาบนมือของเราเสร็จปุ๊บเราจะสามารถเลือกมอนสเตอร์ธาตุดินเผาเครื่องจักรที่มีพลังโจมตีหรือพลังป้องกัน 500 จากใน deck เพิ่มขึ้นมาบนมือได้อีก 1 ตัวครับการ์ดใบต่อไปนะครับผม Antique Gear Wyvern ครับ Antique Gear Wyvern เป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุดินเผาเครื่องจักรเลเวล4พลังโจมตี 1,700 ป้องกัน 1,200 ครับ การ์ดใบนี้นะครับมีอยู่2เอฟเฟกต์โดยเอฟเฟกต์แรกนะครับเราสามารถใช้งานได้เพียง turn ละครั้งเท่านั้นครับเอฟเฟกต์ที่ 1 ของมันเลยก็คือเวลาที่การ์ดใบนี้ถูกอัญเชิญลงมาได้สำเร็จเราสามารถเลือกการ์ด Antique Gear จากใน deck เพิ่มขึ้นมาบนมือได้ 1 ใบครับผม หลังจากที่เราใช้งานเอฟเฟกต์นี้เสร็จแล้ว เราจะไม่สามารถเซตการ์ดบน field ของเราได้จนกว่าจะจบ turn ครับ ส่วนเอฟเฟกต์ที่ 2 ของตัว Antique Gear Wyvern นะครับก็คือถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้จะโจมตี อีกฝ่ายหนึ่งจะไม่สามารถใช้งานเอฟเฟกต์ของมอนสเตอร์ได้จนกว่าจะจบ damage step นั่นเองครับผม ตัวต่อไปจะเป็น Antique Gear Engineer ครับ Antique Gear Engineer เป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุดินเผาเครื่องจักรเลเวล5พลังโจมตี 1,500 ป้องกัน 1,500 ครับ การ์ดใบนี้นะครับผมตราบใดที่มันหงายหน้าอยู่บน monster zone ของเราการ์ดกับดักที่จะเล็งเป้ามายังการ์ดใบนี้จะถูกทำให้ไร้ผลครับส่วนเอฟเฟกต์ต่อมาของมันนะครับก็คือถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้โจมตีอีกฝ่ายหนึ่งก็จะไม่สามารถใช้งานเอฟเฟกต์ของการ์ดเวทมนต์กับดักได้จนกว่าจะจบ damage step เช่นกันครับผมนอกจากนั้นแล้วนะครับเอฟเฟกต์ที่ 3 ของมันก็ยังมีอีกครับผมเมื่อการ์ดใบนี้โจมตีแล้วจบ damage step ไปแล้วเราสามารถเลือกการ์ดเวทมนต์กับดักที่อยู่บน field ของอีกฝ่ายได้1ใบหลังจากนั้นก็ให้ทำลายการ์ดใบนั้นทิ้งได้ด้วยครับคือแบบ status อ่อนนะแต่ว่าเอฟเฟกต์ก็โหดขึ้นเหมือนกันเริ่มจะแบบว่าไม่ใช่แค่ให้เอฟเฟกต์มันไร้ผลนะครับแต่ว่าสามารถทำลายได้หลังจากต่อสู้ด้วยครับตัวต่อไปนะครับผม Antique Gear Gagel Chimera ครับ Antique Gear Gagel Chimera นะครับผมก็เป็น monster effect ธาตุดินเผาเครื่องจักรเลเวล 6 พลังโจมตี 2,300 ป้องกัน 1,300 ครับอันนี้ก็จะเป็นชื่อญี่ปุ่นของมันเหมือนกันนะครับผมถ้าเกิดว่าเป็นชื่อภาษาอังกฤษรู้สึกว่ามันจะชื่อ Gadjiltron หรือไงนี่แหละครับอันนั้นก็คือจะเป็นชื่อภาษาอังกฤษนะผมว่าชื่อภาษาญี่ปุ่นเรียกง่ายกว่านะครับเป็นน้องกาเจลนะครับผมเอฟเฟกของตัว Antique Gear Gagel Chimera นะครับก็คือมันจะมีเอฟเฟกที่เปลี่ยนไปตามมอนสเตอร์ที่ใช้ในการสังเวยมันลงมาครับถ้าเกิดว่ามอนสเตอร์ที่เราใช้สังเวยใช้ release เพื่ออัญเชิญมอนสเตอร์ตัวนี้ลงมานะครับผมตัวแรกถ้าเกิดว่าเราใช้ Green Gadget นะครับมอนสเตอร์ตัวนี้จะมีพลังโจมตีเพิ่มขึ้น 300 แต่ถ้าเราใช้ตัว Red Gadget เวลาที่การ์ดใบนี้โจมตีผู้เล่นได้โดยตรงเสร็จปุ๊บเราจะมอบความเสียหายให้อีกฝ่ายหนึ่งต่ออีก 500 ครับและถ้าเกิดว่าเราใช้ Yellow Gadget เป็นเครื่องสังเวยในการอัญเชิญตัวนี้ลงมาแล้วการ์ดใบนี้สามารถทำลายมอนสเตอร์ของอีกฝ่ายหนึ่งในการต่อสู้ได้ให้มอบความเสียหาย 700 point ให้กับ Life Point ของอีกฝ่ายหนึ่งครับตัวต่อไปนะครับผม Antique Gear Beast ครับ Antique Gear Beast เป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุดินเผาเครื่องจักรเลเวล 6 พลังโจมตี 2,000 ป้องกัน 2,000 ครับ การ์ดใบนี้นะครับจะไม่สามารถถูกอัญเชิญแบบพิเศษได้นะครับผม เวลาที่มันจะโจมตีอีกฝ่ายหนึ่งจะไม่สามารถใช้การ์ดเวทมนต์กับดักได้จนกว่าจะจบ damage step อีกแล้วครับผม ส่วนเอฟเฟกต์ที่2นะครับก็คือถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้สามารถทำลายมอนสเตอร์ได้มอนสเตอร์ที่ถูกทำลายไปนั้นจะไม่สามารถใช้งานเอฟเฟกต์ได้ครับตัวต่อไปนะครับผม Antique Gear Hedorah ครับ Antique Gear Hedorah นะครับผมเป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุดินเผาเครื่องจักรเลเวล 7 พลังโจมตี 2,700 ป้องกัน 1,700 ครับแหมเริ่มโหดขึ้นทุกทีทุกทีแล้วนะ ตัวของ Antique Gear Hedorah นะครับถ้าเกิดว่าเราใช้ตัว Antique Gear Monster ในการที่จะ release เพื่อที่จะอัญเชิญ Advance มันลงมานะครับมันจะมีเอฟเฟกต์อันนี้นะครับก็คือเวลาที่มันต่อสู้แล้วก็สามารถทำลายมอนสเตอร์ของอีกฝ่ายหนึ่งได้มอนสเตอร์ตัวนั้นจะต้องถูก remove ออกไปจากเกมครับแล้วก็เอฟเฟกต์ที่2นะครับก็คือถ้าเกิดว่าเราใช้ Monster Gadget นะครับในการ release เพื่ออัญเชิญ Advance ลงมาตัวของ Antique Gear Hedorah จะสามารถโจมตีมอนสเตอร์ทุกตัวของอีกฝ่ายหนึ่งได้ตัวละ 1 ครั้งครับผมส่วนเอฟเฟกต์ที่3นะครับถ้าเกิดว่า Monster Antique Gear ของเรามีการประกาศโจมตี อีกฝ่ายหนึ่งก็จะไม่สามารถใช้งานเอฟเฟกต์ของการ์ดมอนสเตอร์เวทมนต์กับดักได้จนกว่าจะจบ damage step ครับก็ถือว่าเป็นเอฟเฟกต์ที่เริ่มครอบคลุมเหมือนกันนะครับพอเป็นตัวเลเวลสูงๆปุ๊บมันก็จะเริ่มโหดประมาณนี้แล้วนะตัวต่อไปนะครับผมเป็น Antique Gear Golem ครับ Antique Gear Golem ที่ใครๆก็คุ้นหน้าดีนะครับผมไอตัวนี้ก็เป็น monster effect ธาตุดินเผาเครื่องจักรเลเวล 8 พลังโจมตี 3,000 ป้องกัน 3,000 ครับ การ์ดใบนี้นะครับไม่สามารถถูกอัญเชิญแบบพิเศษได้ครับผมเวลาที่มันมีการโจมตีนะครับอีกฝ่ายหนึ่งจะไม่สามารถใช้งานการ์ดเวทมนต์แล้วก็กับดักได้จนกว่าจะจบ damage step ครับผมส่วนอีกเอฟเฟกต์หนึ่งของมันนะครับถ้าเกิดว่ามันโจมตีมอนสเตอร์ที่ตั้งรับอยู่ก็ให้มอบความเสียหายทะลุ defense ให้กับ life point ของอีกฝ่ายหนึ่งครับเอฟเฟกต์ง่ายๆ สั้นๆ แต่โหดมากๆเลยนะจะบอกให้ตัวต่อไปนะครับผมตูน Antique Gear Golem ครับตูน Antique Gear Golem เป็นมอนสเตอร์ตูนธาตุดินเผ่าเครื่องจักรเลเวล 8 พลังโจมตี 3,000 ป้องกัน 3,000 ครับผมนะการ์ดใบนี้ก็เคยออกในคลิปตูนมาแล้วนะครับ เอามาพูดให้ฟังอีกทีนึงเนาะว่าเมื่อมันกลายเป็นมอนสเตอร์ตูนนะครับมันก็จะมีเอฟเฟกต์ตูนคือไม่สามารถโจมตีใน turn ที่ถูกอัญเชิญได้ แล้วก็ถ้าเกิดว่า มอนสเตอร์ของอีกฝ่ายหนึ่งนะครับผมไม่มีพวกมอนสเตอร์ตูนแล้วบน field ของเรามีตูนเวิลด์อยู่ ตัวของตูน Antique Gear Golem ก็จะสามารถโจมตีผู้เล่นได้โดยตรงครับผมและท่านผู้ชมดูพลังโจมตีของมันแม่งยังโหดนะครับผมโจมตี 3,000 เหนาะๆเลย แล้วก็ตัวของตูน Antique Gear Golem นะครับผมเขาก็จะได้รับเอฟเฟกของตัว Antique Gear Golem มาก็คือ เวลาที่มันโจมตีนะครับผมอีกฝ่ายหนึ่งจะไม่สามารถใช้งานการ์ดเวทมนต์กับดักได้ นอกจากนั้นแล้วถ้ามันโจมตีมอนสเตอร์ที่ตั้งป้องกันอยู่ก็ได้รับความเสียหายทะลุ defense ไปนั่นเองครับตัวต่อไปนะครับผม Antique Gear Gagel Dragon ครับ Antique Gear Gagel Dragon เป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุดินเผ่าเครื่องจักรเลเวล 8 พลังโจมตี 3,000 ป้องกัน 2,000 ครับผม นี่การ์ดใบนี้ผมบอกเลยว่าผมชอบมากนะครับ อะไรที่เป็นมังกรนี่นะ ไอตัวนี้นะครับจะมีเอฟเฟกต์หลักๆนะ2อย่างครับผมเอฟเฟกต์แรกก็คือจะคล้ายตัวก่อนหน้านี้ ที่ว่ามันใช้ตัวไหนสังเวยปุ๊บเนี่ยมันก็จะได้รับเอฟเฟกต์นั้นนะครับตัวของ Antique Gear Gagel Dragon นะครับถ้าเกิดว่ามอนสเตอร์ที่ release เพื่ออัญเชิญมันออกมานั้นเป็น Green Gadget นะครับการ์ดใบนี้เวลาที่มันโจมตีมอนสเตอร์ที่ตั้งรับอยู่ ให้เรามอบความเสียหายทะลุ defense ให้กับอีกฝ่ายหนึ่งครับผม ส่วนถ้าเกิดว่าในเครื่องสังเวยนั้นมี Red Gadget อยู่ด้วยนะครับ เวลาที่การ์ดใบนี้สามารถมอบความเสียหายทางการต่อสู้ให้กับอีกฝ่ายหนึ่งได้ ก็ให้มอบความเสียหายให้กับอีกฝ่ายหนึ่ง 400 point ด้วยครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าในเครื่องสังเวยมี Yellow Gadget นะครับ เวลาที่การ์ดใบนี้สามารถทำลายมอนสเตอร์ของอีกฝ่ายหนึ่งจากการต่อสู้ได้ อีกฝ่ายหนึ่งจะต้องได้รับความเสียหาย 600 point ครับ นี่อันนี้คือจะเป็นเอฟเฟกที่1นะครับ แล้วแต่ว่าเราจะใช้ตัว gadget ตัวไหนที่จะมาบูชายัญเพื่ออัญเชิญ Antique Gear Gagel Dragon นะครับทำคลิปมาถึงตรงนี้นะ เดี๋ยวมีคอมเมนต์แน่เลย พี่ครับ ขอมอนสเตอร์ gadget หน่อยครับ อันนี้เดี๋ยวผมทำให้นะครับผมนะพอผมอ่านๆไปผมก็เริ่มอยากรู้แล้วนะว่าพวก gadget นะครับมันจะเป็นอะไรยังไงบ้างนะโอเค ก็เดี๋ยวรอพวกคลิป gadget ไปนะครับกลับมาที่ Antique Gear กันก่อนนะครับผมท่านผู้ชมมาดูเอฟเฟกที่ 2 ของตัว Antique Gear Gagel Dragon นะครับเอฟเฟกที่ 2 ของมันก็คือเวลาที่มันโจมตีนะครับผมอีกฝ่ายหนึ่งก็จะไม่สามารถใช้งานเอฟเฟกของการ์ดเวทมนต์กับดักได้จนกว่าจะจบ damage step ครับอันนี้ผมพูดมากี่รอบแล้ววะเนี่ยนะครับหลายตัวเลยเนาะที่มีเอฟเฟกแบบนี้นะเป็นเซตมอนสเตอร์ที่แบบว่าเวลามันทำการโจมตีทำการต่อสู้อะไรเงี้ยก็ไม่ค่อยต้องระแวงการ์ดกับดักของอีกฝ่ายหนึ่งเลยนะการ์ดใบต่อไปนะครับผม Antique Gear Golem Ultimate Power ครับ Antique Gear Golem Ultimate Power เป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุดินเผาเครื่องจักรเลเวล 8 พลังโจมตี 3,000 ป้องกัน 3,000 ครับ เรียกว่า status เหมือนกับ Antique Gear Golem เลย แต่ว่าไอตัวนี้ถือว่าเป็นเวอร์ชันอัปเกรดนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับไอตัวนี้ไม่สามารถอัญเชิญแบบพิเศษได้นั่นเอง แล้วก็ถ้าเกิดว่ามันโจมตีมอนสเตอร์ที่ตั้งรับอยู่นะครับก็ให้มอบความเสียหายทะลุ defense ให้กับ life point ของอีกฝ่ายหนึ่ง แล้วก็เวลาที่การ์ดใบนี้โจมตีแล้วก็สามารถทำลายมอนสเตอร์ได้สำเร็จนะครับเราจะสามารถทิ้งการ์ดมอนสเตอร์เผาเครื่องจักร1ตัวจากบนมือ เพื่อให้เอฟเฟกต์ทำงานครับผมเอฟเฟกต์นั้นก็คือมันจะสามารถโจมตีต่อได้ครับผมซึ่งเอฟเฟกต์นี้ก็สามารถใช้งานได้เพียง turn ละ 2 ครั้งนะครับรวมกับการโจมตีหลักไปแล้วหมายความว่าตัวของ Antique Gear Golem Ultimate Power มันโจมตีได้ 3 ครั้งเลย ส่วนเอฟเฟกต์ที่ 3 ของมันนะครับก็คือถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้ถูกทำลายจากการต่อสู้ หรือถูกทำลายจากเอฟเฟกต์แล้วก็หายไปจาก field ให้เราเอาการ์ดเวทมนต์ฟิวชั่นจากใน deck เพิ่มขึ้นมาบนมือ 1 ใบ แล้วทีนี้เราก็เอาการ์ดมอนสเตอร์ Antique Gear 1ตัวด้วยครับผมจากในสุสานเพิ่มขึ้นมาบนมือได้ แต่ต้องยกเว้นไอตัวนี้นะ ไม่งั้นเดี๋ยวเอฟเฟกต์มันจะตลกครับผมมันถูกทำลายลงสุสานไปปุ๊บเอาไอตัวนี้กลับขึ้นมือได้เลย <laughs> อะไรอย่างงี้การ์ดใบต่อไปนะครับผม Antique Gear Devil ครับ Antique Gear Devil เป็นมอนสเตอร์ฟิวชั่นธาตุดินเผาเครื่องจักรเลเวล 8 พลังโจมตี 1,000 ป้องกัน 1,800 ครับ ไอตัวนี้นะครับ เกิดจากการใช้มอนสเตอร์ Antique Gear 2ตัวในการอัญเชิญฟิวชั่นลงมา ซึ่งตัวของ Antique Gear Devil ก็จะมีอยู่2เอฟเฟกต์นะครับผมเอฟเฟกต์ที่ 1 ก่อนเลยนะครับการ์ดใบนี้จะไม่รับเอฟเฟกต์จากการ์ดใบอื่นเลยนะครับผมอันนี้พูดครอบคลุมนะครับแบบว่ามอนสเตอร์เวทมนต์กับดักอะไรพวกนี้นะส่วนเอฟเฟกต์ที่2นะครับเอฟเฟกต์นี้เราจะสามารถใช้งานได้เพียง turn ละครั้งเท่านั้น นั่นก็คือเราจะสามารถใช้งานได้ในช่วง main phase ของเรานะครับก็คือมอบความเสียหาย 1,000 point ให้กับ life point ของอีกฝ่ายหนึ่งครับเล่นกันดื้อๆอย่างนี้เลยนะครับผมก็คือไม่ต้องโจมตีนะแบบว่าบึ้มให้อีกฝ่ายหนึ่ง life point ลดไปก่อนนะครับส่วนเอฟเฟกต์ที่ 3 ของมันนะครับถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้ถูกทำลายจากการต่อสู้ถูกส่งลงไปสุสานแล้ว เราจะสามารถเลือกมอนสเตอร์ Antique Gear 1ตัวจากใน deck อัญเชิญแบบพิเศษลงมาโดยไม่สนใจเงื่อนไขครับผมซึ่งมอนสเตอร์ Antique Gear ที่จะต้องเป็นเป้าหมายในการอัญเชิญก็เป็นพวกมอนสเตอร์ตัวเลเวล8ได้เลยนะเพราะว่าอันนี้คือเขาไม่ได้เขียนจำกัดเลเวลด้วยไงนะครับผมก็ถือว่าเป็นมอนสเตอร์ฟิวชั่นตัวหนึ่งที่มีหน้าที่ในการปั่นป่วนแล้วก็วางเกมได้นะครับอาจจะไม่ได้เอามาใช้โจมตีเป็นหลักนะสำหรับเจ้า Antique Gear Devil นะครับตัวต่อไปนะครับผมจะเป็น Antique Gear Reactor Dragon ครับ Antique Gear Reactor Dragon เป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุดินเผาเครื่องจักรเลเวล 9 พลังโจมตี 3,000 ป้องกัน 3,000 ครับ การ์ดใบนี้นะครับผมก็จะมีเอฟเฟกต์ตามเครื่องสังเวยที่ใช้อัญเชิญมันนะครับ ถ้าเกิดว่าเราใช้ตัวมอนสเตอร์ Antique Gear ในการอัญเชิญลงมานะครับ เวลาที่มันโจมตีมอนสเตอร์ที่ตั้งรับอยู่นั้นก็ให้มอบความเสียหายทะลุ defense ให้กับอีกฝ่ายหนึ่งครับ แต่ว่าถ้ามอนสเตอร์ที่เราอัญเชิญนั้นมีมอนสเตอร์ gadget อยู่นะครับ มันก็จะมีอีกเอฟเฟกต์หนึ่งนั่นก็คือใน1 Battle Phase มันจะสามารถโจมตีได้ 2 ครั้งครับ ส่วนเอฟเฟกต์ต่อมาของมันนะครับก็คือเวลาที่การ์ดใบนี้จะโจมตีอีกฝ่ายหนึ่งจะไม่สามารถใช้งานเอฟเฟกต์ของมอนสเตอร์เวทมนต์กับดักได้จนกว่าจะจบ damage step ส่วนเอฟเฟกต์อีกอันนึงนะครับผมก็คือเวลาที่การ์ดใบนี้โจมตีแล้วก็จบ damage step ไปแล้ว ให้เราเลือกการ์ดเวทมนต์กับดักที่อยู่บน field 1ใบแล้วก็ทำลายทิ้งไปได้ครับ ตัวต่อมานะครับผม Antique Gear Megaton Golem ครับ Antique Gear Megaton Golem เป็นมอนสเตอร์ฟิวชั่นธาตุดินเผาเครื่องจักรเลเวล 9 พลังโจมตี 3,300 ป้องกัน 3,300 ครับการ์ดใบนี้นะครับจะถูกอัญเชิญลงมาได้ด้วยการใช้มอนสเตอร์ Antique Gear 3ตัวฟิวชั่นลงมา เวลาที่การ์ดใบนี้มันจะโจมตีนะครับอีกฝ่ายหนึ่งจะไม่สามารถใช้งานเอฟเฟกของเวทมนต์กับดักได้จนกว่าจะจบ damage step นั่นเองนะครับส่วนเอฟเฟกที่2นะครับผมถ้าเกิดว่าวัตถุดิบที่ใช้อัญเชิญตัวของ Antique Gear Megaton Golem อันนี้มันมี Antique Gear Golem หรือ Antique Gear Golem Ultimate Power 2ตัวขึ้นไปใน Battle Phase นั้นเราจะสามารถโจมตีเพิ่มได้ 1 ครั้งต่อจำนวน Antique Gear Golem ตัวนั้นครับหมายความว่าถ้าเราใช้ 2 ตัวก็โจมตีได้ 2 ครั้ง แต่ว่าถ้าเราลงทุนเลยใช้ 3 ตัวนะในการอัญเชิญไอตัวนี้ลงมานะครับไอตัว Antique Gear Megaton Golem ก็โจมตีได้ 3 ครั้งเลยทีเดียวครับเอฟเฟกต่อมาของมันนะครับก็คือการ์ดใบนี้ที่ถูกอัญเชิญฟิวชั่นลงมาบน field ใช่ไหมครับถ้าเกิดว่ามันโดนเอฟเฟกของอีกฝ่ายหนึ่งทำให้ออกจาก field ไป เราจะสามารถอัญเชิญ Antique Gear Ultimate Golem จาก Extra Deck แบบไม่สนใจเงื่อนไขลงมาบน field ได้เลยครับผมคือถ้าเราเจอ deck นี้นะครับแล้วก็เราไม่อยากให้มอนสเตอร์ที่มันแบบว่ายุ่งยากกว่าไอตัวนี้โผล่ออกมา ก็ให้โจมตี Antique Gear Megaton Golem ตายไปจะดีที่สุดนะครับผมอย่าไปใช้เอฟเฟกให้มันหายไปจาก field นะไม่งั้นเดี๋ยวเราจะเจอมอนสเตอร์ที่โหดกว่าครับตัวต่อไปนะครับผมนี่ที่พูดถึงเมื่อกี้เลยก็คือ Antique Gear Ultimate Golem ครับ Antique Gear Ultimate Golem นะครับเป็นมอนสเตอร์ฟิวชั่นธาตุดินเผ่าเครื่องจักรเลเวล10 พลังโจมตี 4,400 ป้องกัน 3,400 ครับมันเกิดจากการใช้ Antique Gear Golem 1 ตัวนะครับผมแล้วก็มอนสเตอร์ Antique Gear อีก 2 ตัวในการอัญเชิญฟิวชั่นมันลงมาครับซึ่งการ์ดใบนี้นะครับไม่สามารถถูกอัญเชิญด้วยวิธีอื่นได้ยกเว้นการฟิวชั่นเท่านั้น ตัวของ Antique Gear Ultimate Golem มีอยู่ 3 เอฟเฟกด้วยกันเอฟเฟกที่ 1 เลยนะครับผมก็คือถ้าเกิดว่ามันโจมตีแล้วใช่ไหมครับอีกฝ่ายหนึ่งก็จะไม่สามารถใช้งานเอฟเฟกของเวทมนต์กับดักได้จนกว่าจะจบ damage step นั่นเองครับผมแล้วก็การ์ดใบนี้นะครับถ้าเกิดว่ามันโจมตีมอนสเตอร์ที่ตั้งรับอยู่ก็ให้มอบความเสียหายทะลุ defense ให้กับ life point ของอีกฝ่ายหนึ่งนั่นเองครับและเอฟเฟกที่3นะครับถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้ถูกทำลายไปให้เราเลือก Antique Gear Golem จากในสุสานของเรา1ตัวแล้วก็อัญเชิญลงมาโดยไม่สนใจเงื่อนไขครับผมก็ชอบดีนะอันนี้ก็คือว่ามันโผล่ออกมาในภาค GX ใช่ไหมและภาค GX มันก็เป็นภาคแห่งการฟิวชั่นเนาะไอตัวนี้ก็ถือว่าเป็นภาพจำที่ดีเลยว่าโอ้โหเป็นมอนสเตอร์ที่ทรงพลังมากในยุคของภาค GX นะครับผมคือสมัยนั้นผมจะจำเป็นแบบ Cyber End Dragon Cyber Dark Dragon นะครับแล้วก็จะมีไอตัวนี้แหละนะที่ผมรู้สึกว่าเอ้ยมันสุดยอดมากๆนะในส่วนของการใช้งานไม่ว่าจะเป็นเอฟเฟกหรือจะเป็น status ของมันนะครับอย่างโหดเลย ตัวต่อไปนะครับ Antique Gear Chaos Giant ครับ Antique Gear Chaos Giant นะครับเป็นมอนสเตอร์ฟิวชั่นธาตุมืดเผ่าเครื่องจักรเลเวล10 พลังโจมตี 4,500 ป้องกัน 3,000 ครับการ์ดใบนี้นะครับตอนแรกเนี่ยผมจะบอกเลยว่านึกว่าไอตัว Antique Gear Ultimate Golem อยู่จุดสูงสุดของพวก Antique Gear แล้วนะครับแต่ว่ารู้สึกว่าไอตัว Antique Gear Chaos Giant นี้จะสูงกว่าครับผมพลังโจมตีก็เยอะกว่าด้วยนะแล้วการอัญเชิญของมันนะครับคือเราสามารถใช้มอนสเตอร์ Antique Gear 4 ตัวในการฟิวชั่นอัญเชิญลงมาได้ครับซึ่งการ์ดใบนี้นะครับผมสามารถอัญเชิญได้ด้วยวิธีการฟิวชั่นเท่านั้นครับตราบใดที่การ์ดใบนี้หงายหน้าอยู่บน field นะครับผมมันจะไม่รับผลจากเอฟเฟกของเวทมนต์กับดักนอกจากนั้นแล้วในช่วง Battle Phase นะครับมอนสเตอร์ของอีกฝ่ายหนึ่งก็จะไม่สามารถใช้งานเอฟเฟกได้ด้วยครับผมคือแบบว่าพลังโจมตีมันเยอะขนาดนี้ แล้วใช้งานเอฟเฟกไม่ได้ผมว่างานช้างอะครับถ้าเกิดว่าเรียก Antique Gear Chaos Giant ลงมาได้นะ แล้วก็อีกเอฟเฟกต์หนึ่งของมันนะครับก็คือการ์ดใบนี้สามารถโจมตีมอนสเตอร์ทุกตัวของอีกฝ่ายหนึ่งได้ตัวละ 1 ครั้งนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าโจมตีใส่มอนสเตอร์ที่ตั้งป้องกันนั้นก็ให้มอบความเสียหายทะลุ defense ให้กับ life point ของอีกฝ่ายหนึ่งด้วยครับโอ้โหอะไรมันจะโหดขนาดนั้นถ้ามีมอนสเตอร์ตั้งรับอยู่4ตัวผมว่าก็เอาไม่อยู่ถ้าโดน Antique Gear Chaos Giant ตัวนี้ซัดเข้าไปก็น่าจะเละแล้วก็จังหวะที่โจมตีอย่างที่บอกไปนะเอฟเฟกต์อะไรก็ใช้งานไม่ได้เลยอย่างนี้ก็ลำบากนะก็เหมาะแล้วนะครับที่จะเรียกว่าอยู่จุดสูงสุดของตัวมอนสเตอร์ Antique Gear นะครับทั้งหมดนี้ก็จะเป็นมอนสเตอร์ Antique Gear ทั้ง 23 ตัวนะครับผมเชื่อว่าท่านผู้ชมที่ฟังอยู่นี้นะยังไงก็ต้องรู้จักมันนะครับจะเคยใช้ไม่เคยใช้ก็ว่ากันอีกทีหนึ่งตัวผมไม่เคยใช้นะครับแล้วก็รู้จักแค่บางตัวเท่านั้นครับมีบางตัวที่ได้มารู้จักเพิ่มตอนที่ได้ทำคลิปนี้แหละเพราะว่าผมก็เห็นท่านผู้ชมหลายคนบอกว่าอยากดูตัว Antique Gear ใช่ไหมก็ได้ดูคลิปนี้กันแล้วนะครับคิดเห็นยังไงนะครับผมมีเรื่องราวต่างๆนานาอยากจะมาแชร์เกี่ยวกับมอนสเตอร์เซตนี้ก็อย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยกันด้วยนะครับโอเคสำหรับวันนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้นะครับถ้าฟังและชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ